อ้าว
หรือมีผู้ป่วยประมาณ สองหมื่นสี่พัน คน รักษาตัวที่โรงพยาบาล สามพันหกร้อย คน รักษาตัวที่ห้อง ไอ ซี ยู หนึ่งพันสองร้อย คน และเสียชีวิตประมาณสี่ร้อย
สวย
เห็นไหม
แปดสิบห้า คนค่ะ คุณหมอพูดถึงศักยภาพของระบบสาธารณสุขไทยด้วยนะคะแบ่งเป็นโรงพยาบาลรัฐและโรงพยาบาลเอกชน โรงพยาบาลรัฐมีแพทย์เนี่ยอยู่ที่เกือบ สามหมื่น คน พยาบาลประมาณหนึ่งแสนสองหมื่น
สวย
คน
สวย
ส่วนโรงพยาบาลเอกชนเองครับมีแพทย์ประมาณหกพัน
สวยต้องทำไงตบมือดิลูก ตบมือ
คน แล้วก็พยาบาล สองหมื่นสี่พัน
สวยทำไงตบมือดิ
คนนั่นเอง นั่นหมายความว่าถ้าหากตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นจนไม่สามารถควบคุมได้ก็จะส่งผลต่อการรองรับผู้ป่วยและก็การดูแลหลังจากนี้ด้วยเหมือนกันครับ
ดูไทย
เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนช่วยกันได้นะคะด้วยการหยุดแล้วก็อยู่กับบ้านค่ะอย่าออกไปไหน
กี้กดยังไงกี้กดยังไงกดให้พ่อดูดิ
เอเชีย อย่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้ฮ่องกงสิงคโปร์นะคะแต่ขณะนี้ประเทศไทยมีกราฟคล้ายกับประเทศเยอรมนีค่ะ
เฮ้ยอย่าโยกดิกดยังไงอ่ะมันกดตรงไหน
รัฐบาล มาตรการที่เด็ดขาดกว่านี้คาดว่าไทยจะเหมือนกลุ่มประเทศที่คุมไม่อยู่แต่ละวันจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นร้อยละ
โอ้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 
โดยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประสิทธิ์ย้ำว่าถ้าหากไทยเริ่มต้นช้าและปล่อยให้
สวย
สวยไหม
สวย
มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สูงถึงประมาณ สามแสนห้าหมื่น คน หรือต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลประมาณ ห้าหมื่น คน อยู่ใน ไอ ซี ยู หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน
ไม่ยัง
แมวร้องไงแมวร้องไง
เรา
เลอะเลอะ ไม่จับไม่จับ
ไม่ยัง
ไหนเหมียวไหนเหมียวไปดูใกล้ๆดิ ไหนไปดูใกล้ๆดิ กลัวเปล่ากลัวกาชาติเปล่า เดี๋ยวล้ม เอาดีเดี๋ยวล้ม ทางเยอะแยะมีไม่เดิน
น้อง
ร้อน
อีดี Tôi chính
<laughs>
ขาขา
แมวใคร แมวใคร กาชาติแมวใครลิ แมวใคร เออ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 นี่อะไรเนี่ยนี่ใครนี่อะไร ชื่อชื่ออะไร ฮะ <laughs> แมวชื่ออะไรลูก ฮะ กลัวเปล่า กลัวเปล่า ฮะกาชาติ ชื่อกาชาติ ขึ้นยัง ขึ้นยัง ปลาป่องไหน
ปลาปองไหนเร็ว
เร็ว
เร็วดิ เร็วดิ เนี่ย เล่นตัวอีก เดี๋ยวก่อนลุงป๋อง
ไปเร็ว
ปัง
เอ้ยลุงป๋องลุงป๋องจ๋า
ปะเท้า
เออ
<laughs> ลุงป่องไง
ลุงป๋องได้ได้ละ
อันนี้นี่นี่นี่ของยังของยังของยังอ่ะ
ถ่ายแล้ว
อ่ะ เออจะจะเออแน่นแน่นจะขี่จักรยานขึ้นยังไงขึ้นไง ดูเด็กดูเด็กกันทีเลยนะ เออขึ้นไง ขึ้นเนี่ยขี่เลยขี่เลยอย่าขี่ยังไงขี่ เออเออเออ <laughs> ขึ้นนี่ขับเลยขี่เลยปั่นเลยเออเออ <laughs> ดูเด็กกันพี่เลนเนี่ยเอ้า เออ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 เดี๋ยวพังนะ นี่มันโอ้โหของเล่นตั้งแต่รุ่นอานิวเลยเนี่ย อืม ขึ้นยังไงอ่ะก็ขึ้นนี่คล่อมเลยเออคล่อมเอานั่งลงนั่งนั่งเออนั่งเออเออขี่จักรยาน เออเด็กๆจะขี่จักรยาน คันมันเล็กขี่ได้ที่ไหนเรา ทำไมขี่จักรยาน เออเออเออ มันมันขี่ไม่ได้มันเป็นของเล่นลูก อ้าว มันเป็นของเล่น มันขึ้นไม่ได้คันมันติดเดียวอ่ะหนูจะขึ้นยังไงเอ่ะ อ๋อดู มันขึ้นได้ที่ไหนล่ะนี่ นี่ดูพ่อ อันนี้ดู อ๋อ เออนั่ง
มันเป็นของเล่นหนูนั่งไม่ได้หรอกคันนิดเดียวเอง
คุณ ดากินคุณ
เล่นว่าวไหม เล่นมาล่ะ ว่าวอยู่ไหน นี่ นี่ มาเลย เล่นว่าวไหม ว่าวอ่ะ อยู่ไหนอยู่ไหนเห็นว่าวหรือวะ เอ้ยไหนวะไหนวะชี้ดิไหน <laughs> ยิ้มหน่อย ยิ้มให้พ่อหน่อยเร็ว ยิ้ม ยิ้มหน่อยเร็วยิ้มหนึ่งถ่ายรูปแล้วซิฟี่เร็ว
กองสารน้องกองแกงมาน้องมาแนงมามาลองปองแปงงองแงงงองแงง
เล่นน้ำที่รีสอร์ทเหรอ <laughs> รูปหน้าดิ รูปหน้าไง เออถูแขนยัง ถูแขนด้วย ถูแขนไง เออเออเออ ขาด้วย ขาด้วย ถูขายัง ถูขาด้วยดีขา ขา ขาไหนขา เออ เออ ถูขาด้วยเออ
หงายท้องปุ๊บ โชว์วิวโชว์วิว
อืม อืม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  หูอ่ะ หูอ่ะ ขัดขี้ใครที่หูยัง ไหนไหน
อันนั้นถูหรือจานบิน
<laughs> หน้าล่ะ หน้าล่ะ คออะคออะเออ คอด้วย ขัดขี้ใครด้วย เออ รักแร้ รักแร้ รักแร้อยู่ไหน รักแร้ รู้จักปะ
โลงสี่สิบ
เออ รักแร้ รักแร้